สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะเอาวันนี้มาที่เรื่องราวของทีมรักทีมในดวงใจเจ๊ดำกันบ้าง manchester united นะจ๊ะหลังจากสูญเสียลุคชอเดอะสเลนเดอร์ผอมเพรียวที่มีอาการบาดเจ็บพักยาวเนี่ยก็มองหาแบ็กซ้ายไปมั่วซั่วตัวเหลงแล้วตอนนี้มาร์กูกูเรย่ามาโกซาลอนโซนิโกโลตายาฟิโกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่อีกหนึ่งตำแหน่งที่มองหานั่นคือมิดฟิลด์ตัวกลางก่อนหน้านี้ตกเป็นข่าวกับโซฟิยานัมราบัตมิดฟิลด์โมร็อกโกของฟิออเรนติน่าแล้วก็จีบกันไปจีบกันมายังไม่ลงล็อกปล่องชิ้นสักทีทางฟิออก็ตัดชื่ออัมราบัตออกเพราะเพื่อเคลียร์ไม่ให้ห้องแต่งตัวมันวุ่นวายแต่ยูไนเต็ดก็ยังไม่ยื่นข้อเสนอไปและล่าสุดตกเป็นข่าวอีกหนึ่งกองกลางคนใหม่แล้วโดยรายงานจากเทเลกราฟสื่ออังกฤษนะนี่ก็พอเชื่อถือได้อยู่เขาบอกว่ายูไนเต็ดตอนนี้ก่อนจะปิดตลาดนักเตะในวันศุกร์นี้นะเตรียมจะดึงตัวเปียร์มิลฮอยเบียกกองกลางทีมชาติเดนมาร์กจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ซะอย่างนั้นเว้ยซึ่งตัวนี้จะนำบอกเลยของดีเอาไปดึงมาให้ได้นี่จะช่วยแบ่งเบาภาระของบรูโน่เดอะยัวแล้วก็พี่บ่าวเกษมวิโรจน์ได้เป็นอย่างดีนะสำหรับฮอยเบียกนั่นเองนะโดยตอนนี้นะฮอยเบียกกลายเป็นตัวสำรองไปแล้วในยุคของกุนซือใหม่ของไก่เดือยทองแอนช์ปอตเตโคลกรูที่มักใช้ปาปซากับอีบิซูมาโอลิเวอร์สกิปพวกนี้เล่นเป็นตัวรับแทนที่ของฮอยเบียกนั่นเองนะเจ้าตัวปีนี้อายุ 28 ขวบย้ายจากซาแธมป์ตันมาอยู่สเปอร์เมื่อ 3 ฤดูกาลก่อนค่าตัวตอนนั้น 20 ล้านปอนด์ซึ่งตอนนี้ถ้าย้ายจริงจะดำมองว่าสัก 30-40 ล้านปอนด์ก็น่าจะซื้อได้แล้วสเปอร์เองก็น่าจะพร้อมขายเพราะตกเป็นตัวสำรองเรียบร้อยสำหรับเปียร์มิลฮอยเบียกนั่นเองนะเอารอดูแล้วกันซึ่งตัวนี้จะนำเชียร์ขาดใจเลยของดีไปดึงมาให้ได้นะสำหรับริชาร์ดอาร์โนแล้วก็ทีมงานของเอริกเทนฮากนั่นเองนะสำหรับเปียร์เอมิลฮอยเบียกนั่นเองนะจ๊ะเอาแฟนยูไนเต็ดตัวนี้ชอบหรือชอบคอมเมนต์มาบอกหน่อยชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบเพราะอะไรยังไงลองบอกกันและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรานะ Toon United featuring กับดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ